โอเค เอ่อ คลิปนี้ก็เราเพิ่งจะรับรถ มาจากอู่ประกันนะครับ ก็จะมีการชนหน้าซ้ายมาเนาะ เป็นรถสวิฟต์นะครับซูซูกิ ทีนี้ ประกันเนี่ยก็จะเปลี่ยนให้เฉพาะด้านที่มันแตกเนาะ คือด้านด้านนี้ด้านซ้ายนะครับ ก็ดูไฟหน้ามันจะใหม่ มาดูอีกด้านหนึ่งนะ ด้านขวานะครับ มันจะเหลืองแบบนี้เห็นไหมครับ ดังนั้นเราก็จะมาทำความสะอาดโดยใช้ น้ำโค้กนะครับ อ่ะมันสั่นนิดนึงนะอ่ะโอเค อุปกรณ์ก็คือ โค้กนะครับที่เราดื่มนี่แหละครับ แล้วก็ผ้าเนาะวางผ้าไปก่อน นะครับ เปิดโค้กมา ราดนะครับ ราด ราดลงไป ราดลงไป โค้กสิบสองบาทนะครับเนาะ ราดลงไปก่อน แล้วก็ ขัด มันจะใสขึ้นไหมวะ ลองดูนะครับ ไม่ใสก็ไม่เป็นไร ยังเหลือไว้กินต่อ อ้าว เฮ้ย มันหายเหลืองไหมเนี่ย พี่น้อง เฮ้ย มันใสขึ้นว่ะ พี่น้องช่วยกันดูหน่อยนะครับ ผมว่ามันใสขึ้นนะ ใสไหมเนี่ย อ่ะ ไม่ใส ชุบผ้าลงไป อ่ะ ใหม่ดิ ชุบผ้าขัดเลย อ่ะ เออ ลองดูนะครับ ไม่ลองไม่รู้เนาะ เขาก็บอกว่าโค้กมันขัดได้ ก็ลองดู รีวิวดูนะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้แล้วก็กินต่อหรืออึกนึง กินได้ไหม เอ้ย มันใสขึ้นไหมวะเนี่ย ใสขึ้นมาบ้างเนาะ แต่ไม่เยอะ มันใสๆครับ มันไม่ได้ขาวไปเลยนะ สงสัยครั้งหน้าคงจะเป็น เป็ดดีกว่า <laughs> โอ้ ตายละชีวิต หรือขวดนี้มันแช่เย็นจัดไป เกี่ยวไหมเนาะ ไม่น่าเกี่ยวเนาะ โอ้ ใสขึ้นไหมครับทุกคนดูสิ ว้า มันจะอยู่ได้กี่วันวะเนี่ย มันจะใสขึ้นนะครับ กระจกนะ แต่ว่าไม่มาก ดังนั้นไอ้ที่เขาบอกว่ามันกัดคราบได้เนี่ยผมว่า เอาไปดื่มดีกว่าครับโค้ก เออ โอเคครับ